เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วยงานเต็มสูง
กลับมาช่วยเพื่อนครับ
กลับมาจากช่วยเพื่อน
มาช่วยเพื่อนครับ
นะฮะรถข้างหลัง
นี่ครับรถ
รถใครรู้ไหมรถใคร
ต้นกล้าใช่ไหม
ต้นไก่ รถใครรถใครรถยูฟ่า
ยูเบอร์
ไม่เชื่อ
รถยูฟ่าทำไมนอนแบบนั้น
เอ้ย
รถยูฟ่าระเบิด ขับไงให้ระเบิดเนาะ
บิดแรงไป โอ้โหไม่
บอกแล้วอย่าเลี้ยนลีลำเนาะ
เออ
อยู่คนใช้ดีๆไม่ชอบ
เทคนิคบุคคลใช้ก็มี
ยูฟ่าเอามาถอดที่ร้านอะไรพี่ชื่อร้านอะไร
ไม่รู้ไม่รู้จัก
ร้านข้างทาง
บ้านวัวอะไรไม่รู้ลืมดู
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ขี่มาแล้วพัง
เดี๋ยวฟ้าเห็นเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์บิดบิดปาระเบิดใส่
แล้วเขาเอาค่าถอดกี่บาท
300
300
ก็
แต่เขาไม่ประกอบให้
แต่ก็ให้มาแบบใส่ถุงปุ๋ยให้กลับมา
อุ้ย เสื้อไอ้สิงสว่างอยู่
สีส้มไงก็เลยปิด มันแทงใครตายเนี่ย
ได้นะ
นี่คือความคมที่
ไปรับไง
อ่ะรถช่วยเพื่อนมาใช่ไหม ฮะ เอาลงเพื่อนมันชื่ออะไรนะเจ้าของรถเนี่ย
UFA
<laughs> เอารถขึ้นก่อนโอ้ยูฟ่าขับรถจนพังนะครับ ไปรับมาจากบุรีรัมย์เลย เขาคือยูฟ่า ไหนอุปกรณ์ชิ้นส่วนโอ้โดนถอดมาเรียบร้อย โอ้โห อันนี้นะครับลูกสูบของยูฟ่า โอ้โห เพราะอะไรนะครับ เหมือนกับปิดล็อก หลุดหรือเปล่า
ต้องเรียกค่านี้นะ ขอยูฟ่า
เสื้อสูบก็ไม่เห็นมีรอยอะไรเลย วาล์วก็ยังดีอยู่
ยูฟ่าไม่ให้กุญแจ
เข้ามาก็ขับไม่ได้
ทำใหม่ให้ยูฟ่า
เดี๋ยวดูตัวนี้ โอ้ตัวนี้ไปเร็วแต่ว่าเนี่ย สึกหมดเลยนี่ ก
ระดับยูฟ่า
ลิ้งโซ่สึกหมดเลย คือเร็วแท้ กี่กิโลรถมันไม่ถึงหมื่นเนาะ
2-3 พัน
เออ
3-4 พัน ไม่มีกุญแจ
ประมาณ 3,000 กิโลไปแล้ว กดโซ่ กลิ้งโซ่ไปหมดเลย มันมีสะพานรุ่นนี้ แต่ตัวนี้เป็นตัวกลิ้งโซ่สึกหมดเลยนี่ โอ้ยรถยูฟ่า แคม วาล์วก็ไม่ได้มีปัญหา มีปัญหาที่ลูกสูบอย่างเดียว เสื้อสูบไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยเลย แต่ ลูกสูบเป็นแบบนี้
เดี๋ยวนะจริงๆไม่สนแน่
เล็กไหม
ยูฟ่าเบื่อแล้ว
ดูยูฟ่าจะใส่อะไร
ยูฟ่าบอกเอา50เลย
นะ เดี๋ยวจัดให้
ไป53
ไม่